ดันอีกหน่อยนะหมดเลยนะ
หมด
หมดเลยนะ
หมดไม่ว่ากลัวมันจะล้มทับรถไฟ
รถจะดีหลายคันด้วย
เป็นเรื่องเลยคันนี้
ผมได้ยินเสียงอยู่อะพอปึ๊กนี่ผมหยุดเลย
เนี่ยน่าจะเข้ามาแล้วล่ะ
มันมันกระพริบอยู่
มีอยู่มันสะท้อนจากรถคันที่จอดอยู่ว่ากระพริบ
สังเกตดูหลังคาตรงนี้ก็ได้เนอะยัง พี่ก็ไปตัดเอาเองนะ
ได้ได้ได้พี่ไม่เป็นไร
เนี่ยมาแล้วมาแล้วสักพักสักพักอ่าโดนละ
เนี่ยพอโดนปุ๊บผมหยุดเลยแล้วผมเลย
โดนละ
อืม
โอเคโดนละพี่ หลังคาเปิดละ
อันนี้โดน
เออโดนแล้วนู่นอ่ะ
โดน โดนปุ๊บแล้วเราก็
หยุดเลย
หยุดปุ๊บหันว่าเปิดประตูลงมาดู
เปิดประตูลงมาดู
อ่า
แต่ดูแล้วไม่ทันแล้วชน
ครับ
ไม่นานละ
ไปแล้ว
ฮัลโหลครับป๋าคุยกับประกันอยู่ครับ
ไปแล้วครับ